อุ๊ยอุ๊ยเขาลือกันอีกแล้วค่ะว่า Blackpink กับ Lady Gaga นะคะจะเข้าร่วมคอนเสิร์ตด้วยกันที่ญี่ปุ่น คุณผู้ชมเนี่ยคิดว่าคราวนี้นะจะเป็นข่าวจริงกันหรือเปล่านะคะ มีความเป็นไปได้แค่ไหนเนี่ยเรามาลองวิเคราะห์กันดูค่ะ คือเรื่องของเรื่องก็คือนะคะแม่ก้าค่ะเขาจะมีทัวร์คอนเสิร์ตนะคะขนาดใหญ่ ครั้งนี้เนี่ยจะจัดขึ้นถึง 6 ครั้งด้วยกันนะคะตะเวนไปทั่วโลก คอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะใช้ชื่อว่า The Chromatica Ball นะคะ จะเริ่มจัดขึ้นที่แรกค่ะ ก็สุดสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ที่เยอรมันค่ะ แล้วก็จะเริ่มนะคะจัดในเอเชียด้วยเหมือนกันก็คือที่ญี่ปุ่นในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ก็การแสดงโชว์ค่ะจะเป็นอะไรที่พิเศษสุดนะคะ แบบว่าไม่เคยมีมาก่อนเป็น the most complex นะคะของ Lady Gaga กันเลยทีเดียว แล้วก็มีข่าวลือนะคะว่าจะมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ เช่นนะคะ Ariana Grande แล้วก็สาวๆ Blackpink คุณผู้ชมคิดว่ามันจะเป็นจริงไปได้หรือเปล่าคะนั่น ซึ่ง keyword นะคะก็อยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะคำว่าญี่ปุ่นนะคะกับเดือนกันยายนค่ะ ก็คือญี่ปุ่นกับเกาหลีเนาะก็อยู่ใกล้กันนิดเดียวนะคะ บินไปแป๊บเดียวค่ะก็ถึงแล้ว แถมเดือนกันยายนอีกด้วย ถ้า Blackpink นะคะ comeback เดือนสิงหาคม กันยายนเนี่ยก็เป็นเดือนที่มีการโปรโมทแบบเต็มๆซะด้วย ปล่อยอัลบั้มปุ๊บนะคะก็ไปโชว์ตัวขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่กับแม่ก้าปั๊บนะ โอ้โห คงเลิศไม่น้อยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่โปรโมทในรายการเพลงเกาหลีแล้วนะคะ แต่คราวนี้ค่ะจะไปตก non K-pop นะคะของแม่ก้ามาเพิ่มได้อีกด้วย และไหนนะคะจะได้จัดโชว์แบบเต็มๆกันสักที เพราะว่า Lady Gaga กับ Blackpink เนี่ยร้องเพลง Sour Candy ด้วยกันมาแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยเจอกันสักครั้งนะคะ ตอนทำเพลงเนี่ยแม่ก้าค่ะ ให้สัมภาษณ์แล้วก็เอ่ยปากว่าอยากร่วมงานกันกับสาวๆ Blackpink เนาะก็คืออยากจะสนับสนุนนะคะผู้หญิงด้วยกันแบบพวกเธอเนี่ยแหละค่ะแหมถ้าได้นะคะไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันที่ญี่ปุ่นสักครั้งเนี่ยมันต้องว้าวแน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เท่าที่ไปลองสืบมานะตารางทัวร์ค่ะ ก็ออกมาแล้วด้วยนะคะ ในเอเชียเนี่ยแม่ก้าค่ะจะจัดทัวร์คอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นเพียงแค่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ งานจะจัดขึ้น 2 วันค่ะ ก็คือวันที่ 3 กับวันที่ 4 กันยายนนะคะ ที่Belluna Dome ในเมืองโทโคโรซาวะนะคะ ในจังหวัดไซตามะนั่นเองค่ะ ตอนนี้ค่ะก็ได้แต่ภาวนานะคะ ขอให้เป็นเรื่องจริง อยากให้ Blackpink ค่ะวาร์ปเป็นนินจาอีกสักครั้งนะ แล้วก็ไปโผล่เล่นคอนเสิร์ตที่นั่นนะคะ ปกติเนี่ยคอนเสิร์ตของแม่ก้าเนาะก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอลังการขั้นสุดค่ะ คุณผู้ชมล่ะคะคิดว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนกับข่าวลือข่าวนี้นะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะแอดก็เอาข่าวอัปเดตมาฝากนะคะ เห็นเขาลือกันหนาหูมากๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า